Bikini News.
สวัสดีค่ะ พบกับอิงในรายการ Bikini News เซ็กซี่ แต่ไม่ไร้สาระ วันนี้นะคะ อิงจะพาไปชมนะคะ รถยนต์ที่บินได้ค่ะ ได้ยินไม่ผิดค่ะ เป็นรถยนต์ที่บินได้จริงๆ ส่วนหน้าตาจะเป็นยังไง และก็มีความเจ๋งขนาดไหน จะช้าอยู่ทำไมคะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
รถยนต์บินได้ถือเป็นพาหนะในฝันของใครหลายๆคนค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็เริ่มมีบรรดาผู้ผลิตทั้งหลาย คิดค้นและเปิดตัวเตรียมผลิตจำหน่ายให้ได้ใช้กันแล้วค่ะ โดยล่าสุดเป็นคิวของบริษัทหนึ่งจากประเทศสโลวาเกียที่มีชื่อว่า Aeromobile ซึ่งได้เปิดตัวยานยนต์บินได้ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวรุ่นใหม่ล่าสุดให้ได้ชมกันแล้วค่ะ ยานยนต์ดังกล่าวมีชื่อว่า Flying Roadster มาพร้อมดีไซน์ที่สวยโฉบเฉี่ยว ด้านหน้าปราดเปรียวไล่มาจนถึงห้องโดยสารสองที่นั่งโป่งออกเล็กน้อย ด้านหลังมีความเรียวแหลม ล้อหน้ามีลักษณะเป็นล้อหนาแบบรถยนต์ ส่วนล้อหลังนั้นจะผอมบางกว่าตัวถังค่ะ ทั้งหมดใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสานกับโครงสร้างเหล็ก ทำให้มีน้ำหนักตัวแค่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ ตัวถังมีความยาว หกพัน มิลลิเมตร ส่วนความกว้างขณะเก็บปีกอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิเมตรค่ะ และเมื่อกางปีกจะกว้างถึง แปดพันสองร้อย มิลลิเมตรค่ะ Flying Roadster ใช้เครื่องยนต์ Rotax เก้าหนึ่งสอง ทำงานทั้งบนถนนและบนฟ้า โดยเมื่อวิ่งบนถนนจะทำความเร็วได้มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนการบินนั้นสามารถใช้ความเร็วขึ้นบินที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินด้วยความเร็วต่ำสุดได้ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถทำ top speed บนฟากฟ้าได้มากกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยเจ้ารถยนต์บินได้คันนี้ก็ได้ถูกเริ่มต้นพัฒนามาตั้งแต่ปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และผ่านการปรับแต่งมาเรื่อยๆ จนท้ายที่สุด Flying Roadster ก็พร้อมที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ
สำหรับผู้ที่อยากครอบครองรถยนต์ Flying Roadster นะคะ รถยนต์บินได้คันนี้ต้องอดใจรอกันอีกนิดนึงค่ะ จะได้ทราบถึงราคาและก็วิธีการสั่งจองกันแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณบิกินี่สวยๆ จาก Bikini Sand นะคะ แล้วก็สถานที่ถ่ายทำแห่งนี้นะคะ motorfield dot c four motorsport สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ Bikini News เซ็กซี่ แต่ไม่ไร้สาระ